รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฮัลโหล ตามก้องไปเจอนี่วันนี้นะคะ ก้องจะพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ย่านฝั่งธนค่ะถนนเอกชัยจอมทอง มาเที่ยววัดสวยวัดสำคัญกันที่นี่นะคะ วัดราชโอรสสาราม ราชวรวิหาร ซึ่งที่นี่เป็นวัดประจำรัชกาลที่ สาม เป็นแหล่งประวัติศาสตร์ของชาติ และมีความเชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ในการขอพรด้านต่างๆ ครบทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรักรวยดังปังสุขภาพ ตามก้องมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะวัดราชโอรสแห่งนี้นะคะ เป็นวัดประจำรัชกาลที่สามนะคะ เป็นวัดที่มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ และเป็นวัดที่เป็นจุดเริ่มต้นของศิลปะแบบพระราชนิยมในรัชกาลที่สามนะคะ ที่มีความผสมผสานศิลปะแบบจีน และเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของศิลปะไทยนะคะ ที่ราชทูตอังกฤษนะคะออกปากชมว่าสวยงามที่สุดในบางกอกยุคนั้นเลยนะคะ และเป็นวัดแรกของประเทศไทยนะคะ ที่เอาเรื่องแผนผังของฮวงจุ้ยมาสร้างวัดนี้ค่ะ คือบอกก่อนนะคะ ถ้าอยู่จุดนี้นะคะ ตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยมองไปข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นน้ำนะคะ ส่วนด้านหลังนี้นะคะ ที่บอกว่าเป็นฮวงจุ้ยแบบภูเขาเนี่ยแต่เมื่อไม่มีภูเขาจริงๆเนี่ยนะคะ ทางวัดก็เลยสร้างเป็นวิหารพระนอนนะคะ ที่เป็นขนาดใหญ่ขึ้นมากๆเลยนะคะ ให้เปรียบเสมือนภูเขาเลยที่มันแข็งแกร่ง แล้วก็ยังมีวิหารพระยืนแล้วก็พระนั่งโอบล้อมเอาไว้ครบสูตรมงคลเลยนะคะ บอกเลยไหมคะว่านอกจากจุดยุทธศาสตร์ฮวงจุ้ยจะเฮงแล้วนะคะ มาวัดราชโอรสแห่งนี้นะคะ ขอพรได้ทุกเรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรักรวย ดังปังสุขภาพ และวันนี้นะคะ ตามก้องไปเจอนี่จะมาแชร์เคล็ดลับที่ไม่รับค่ะ ความเชื่อในการขอพรแต่ละจุดกันเลยค่ะ ไปไปเลยค่ะ จริงๆแล้วนะคะวันนี้ก็มาเที่ยวคนเดียวนะคะ ตามหลักก็คือว่าอยู่คนเดียวที่ไหนก็ได้นะคะ ให้มีความสุขที่สุดนะคะ ไม่ต้องมีแฟนไม่ต้องมีเพื่อนก็ได้ ขออยู่คนเดียวให้มีความสุขที่สุดนะคะ และตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็นแท่นนะคะที่ประทับของในหลวงรัชกาลที่สามนะคะ ตอนที่พระองค์เนี่ยมาคุมงานสร้างวัดราชโอรสที่นี่นะคะ ซึ่งทางวัดก็ทำเป็นที่กั้นเอาไว้เลยนะคะ ส่วนด้านนี้ค่ะคือพระอุโบสถนะคะ ของทางวัดจะเห็นนะคะว่าด้านบนนะคะ จะเป็นกระเบื้องนะคะ ซึ่งในรัชกาลที่สามเนี่ยศิลปะเนี่ยก็จะเป็นเอากระเบื้องของจีนเนี่ยมาตกแต่งนะคะ ตามวัดของเราด้วยนะคะ จะเห็นความสวยงามนะคะของพระอุโบสถแห่งนี้นะคะ ซึ่งบอกก่อนเลยว่าสวยงามที่สุดเลยนะคะข้างในก็จะมีภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนังนะคะ มีความเป็นจีนผสมผสานด้วยความเป็นไทยนะคะลายแกะสลักต่างๆก็จะมีความเป็นจีนผสมผสานนะคะ จุดแรกเลยเมื่อเรามาถึงวัดราชโอรสนะคะ เราควรจะมากราบพระประธานในพระอุโบสถกันก่อนนะคะสำหรับพระประธานนะคะก็คือพระพุทธอนันตคุณนะคะ อดุลยานบพิตรนะคะ ซึ่งใต้ฐานพระองค์นั้นนะคะได้บรรจุนะคะ พระบรมราชสรีรางคารของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามไว้ด้วย ก็คือตรงจุดตรงกลางนะคะตามความเชื่อนะคะเชื่อกันว่าถ้าเกิดมากราบสักการะขอพรนะคะ ภายในพระอุโบสถแห่งนี้เนี่ยจะสามารถขอพรได้ในเรื่องความรักความเมตตา และการทำมาค้าขายหรือธุรกิจต่างๆ ด้วยเพราะว่าในหลวงรัชกาลที่สามเนี่ยท่านพระองค์ทรงมีพระสมญานามว่าเจ้าสัวถุงแดงนะคะเพราะฉะนั้นเองการมาขอพรณจุดนี้จะเป็นการกราบสักการะพระองค์ด้วยเช่นกันนะคะ จะเห็นนะคะว่าข้างในนะคะถ้าเกิดได้มาชมกันเนี่ยวัดราชโอรสเนี่ยจะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังนะคะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยใช้สีแร่นะคะมีการบูรณะครั้งล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะโดยกรมศิลป์นะคะแต่บางภาพเนี่ยก็ยังสมบูรณ์แบบตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามเลยนะคะและศิลปะเนี่ยจะเห็นว่าเป็นลักษณะแบบจีนนะคะและสำหรับวัดราชโอรสนะคะก็เป็นนามพระราชทานจากในหลวงรัชกาลที่สองที่บอกว่าวัดเนี่ยเป็นวัดที่ลูกสร้างให้นะก็เลยเป็นวัดราชโอรสนะคะส่วนบริเวณภายในนี้นะคะถ้าเกิดมาแล้วจะเห็นว่าการแกะสลักประตูประตูเนี่ยจะเป็นมีลายมังกรมีความเป็นจีนมากๆเลยนะคะและสำหรับหน้าต่างที่เห็นอยู่นะคะที่มีลายมังกรลายต่างๆเนี่ยไม่ได้เป็นการแกะสลักบนไม้สักนะคะคือประตูเนี่ยเป็นไม้สักแต่ลายต่างๆเนี่ยเป็นปูนนะคะปั้นลงแล้วก็แปะลงบนไม้สักเขาเรียกว่าลายกระแหละนะคะอันนี้นะคะต้องมาดูกันนะคะเราไปดูด้านหลังพระประธานกันซึ่งปกติปิดนะคะซึ่งวันนี้เราขออนุญาตนะคะทางท่านเจ้าวาดของวัดราชโอรสนะคะยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนังนะคะที่สื่อถึงความหมายถึงการให้พรด้วยนะคะเป็นเรื่องความเชื่อมงคลตามคติของจีนนะคะไปไปชมกันดีกว่าค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะพระประธานนี้อันนี้คือเป็นภาพมงคลนะคะซึ่งจะมีฮกลกซิ่วอยู่ตรงกลางนี้นะคะแล้วก็อันนี้เป็นพระพุทธสัตว์กวนอิมนะคะแล้วก็พระศิวลีนะคะด้านด้านบนนั่นไหนไหมคะด้านบนมันจะมีเลขสามอยู่เห็นไหมคะเลขสามไทยนั่นคือตราประจำพระองค์นะคะซึ่งจุดนี้จะอยู่หลังพระประธานนะคะเห็นว่าตรงนี้สวยมากๆเลยนะคะในจุดตรงนี้ ส่วนนะคะเมื่อเราดูภาพจากข้างหลังนะคะมาดูด้านในนะก็จะเห็นนะส่วนของกระจกที่อยู่รอบๆบริเวณทั้งหมดเนี่ยนะคะหมายถึงหน้าความสว่างไสวและสะท้อนกลับสิ่งไม่ดีไม่เข้ามาภายในพระอุโบสถแห่งนี้นะคะและทีนี้กรอบพวกนี้นะคะจะเป็นกรอบสมัยโบราณหมดเลยนะคะบางอันก็บูรณะขึ้นมาใหม่บางก็เป็นของโบราณทั้งอันนะคะส่วนกระจกบานก็เป็นโบราณแล้วก็ของใหม่เหมือนกันนะคะส่วนที่เห็นเป็นโคมนะคะเป็นชันตาเลียอยู่ด้านข้างพระประธานเนี่ยก็สมัยรัชกาลที่ห้าทรงมาบูรณะที่นี่นะคะถือว่านะคะมากราบสักการะไหว้พระขอพรที่ครั้งเดียวได้ครบทุกเรื่องเลยนะคะแต่ว่ากันว่านะคะอย่าขอเรื่องไม่เป็นทหารนะเพราะว่าถ้าเกิดขอว่าไม่เป็นทหารได้เป็นทุกรายค่ะ คุณผู้ชมค่ะบอกก่อนนะคะด้านหลังนี้นะคะที่เปรียบเหมือนภูเขานะคะคือจุดวิหารพระนอนนะคะที่บอกไปว่าเป็นตามหลักฮวงจุ้ยแล้วเนี่ยเปรียบเหมือนภูเขาและเป็นจุดที่ขอพรนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินและก็ยอดขายค่ะ
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เปิดเวทีให้นิสิตนักศึกษาได้มาปล่อยของค่ะ พบแฟชั่นโชว์ผลงานปริญญานิพนธ์ของนิสิตนักศึกษาในคอนเซปต์แฟชั่นที่ยั่งยืนและเสื้อผ้ารักโลก กว่า สองร้อย คอลเลคชันจาก สิบ มหาวิทยาลัยชั้นนำ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนพลาดไม่ได้กับมินิคอนเสิร์ตจากวง ไดซ์ วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนชมมินิคอนเสิร์ตจากไมกี้ปณิธานนักแสดงช่อง สาม งานนี้มีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ และพบกันที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ
บอกก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้เป็นเคล็ดลับนะคะที่วิหารพระนอนนะตามความเชื่อเนี่ยว่าที่มาขอพรกับเรื่องเกี่ยวกับการค้าขายเรื่องธุรกิจนะคะเรื่องกิจการเนี่ยคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะบริเวณยอดพระเกศของพระนอนนะคะจะเห็นไหมคะว่าทะลุเสาไปเลยเปรียบเสมือนนะคะทำให้เราเนี่ยขอพรแล้วความยอดขายของเราเนี่ยทะลุเป้านั่นเองนะคะเป็นเคล็ดลับให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะและที่สำคัญสุดนะคะคุณผู้ชมพี่เมื่อกี้ก้องหน้านั่งไหว้อยู่นะคะจะตรงกับหัวใจของพระนอนใช่ไหมคะและมองไปด้านบนค่ะจะมีสัญลักษณ์ของหยินหยางอยู่นะคะเป็นความเชื่อนะคะว่าทำให้ชีวิตของเราเนี่ยสมดุลนะคะให้ธุรกิจการงานอาชีพนี้มั่นคงตลอดไปเมื่อขอพรเสร็จนะคะบางคนก็จะเอาหมอนนะคะมาถวายพระนอนเพราะเชื่อกันว่าให้เกิดความสุขเกิดความสบายให้กับตนเองและครอบครัวด้วยค่ะนี่คือเคล็ดลับนะคะอีกจุดหนึ่งนะคะคือวิหารพระยืนนะคะการมาสักการะพระยืนที่วิหารพระยืนเนี่ยก็เชื่อกันว่ามาขอพรเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพร่างกายให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บภัยอันตรายทั้งปวงนะคะซึ่งภายในวิหารพระยืนเนี่ยเคยเป็นโบสถ์เก่าของวัดจอมทองมาก่อนนะคะและก็พลาดไม่ได้นะคะมาต่อกันที่วิหารพระนั่งกันนะคะเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธชัยสิริธรรมนาถหรือหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะคะปางเนี้ยอาจจะไม่ค่อยได้เห็นที่ไหนเพราะว่าเนี่ยคือปางเทศนาเชื่อกันว่าใครที่มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจคิดไม่ตกหาทางออกไม่ได้ขอให้ท่านช่วยคลายทุกข์ขอให้มีสติปัญญาในการหาทางออกทางแก้ไขปัญหาต่างๆได้ค่ะ คุณผู้ชมคะที่อยู่ด้านหลังกล้องนะคะนั่นคือหลวงพ่อสิทธรสนะคะเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่นะคะแล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์นะคะของวัดราชโอรสเลยค่ะจุดนี้ค่ะจะมากราบไหว้ขอพรเรื่องการเงินความสำเร็จและชื่อเสียงให้โด่งดังนะคะเพราะว่ามีตระกูลดังมากๆนะคะที่ว่ารวยมากๆเป็นหนึ่งในสามของประเทศนะคะมาสร้างวิหารแห่งนี้ไว้กล้องอยากให้ทุกคนนะคะตามกล้องมานะคะถือเป็นวัดที่สวยงามถือเป็นวัดแรกในยุคฟื้นฟูงานศิลปะของไทยและที่สำคัญสุดเลยนะคะวัดนี้เป็นวัดประจำของรัชกาลที่สามนะคะทางฝั่งธนนะคะและที่สำคัญที่สุดก็คือมากราบไหว้ขอพรกันให้เรื่องเกี่ยวกับความรักรวยดังปังและสุขภาพกันด้วยนะคะเราไปหาของว่างทานดีกว่านะคะเพราะว่ารู้สึกหิวแล้วล่ะค่ะอยากกินกาแฟกับชาแล้วล่ะค่ะ หลังจากไหว้พระที่วัดราชโอรสเสร็จแล้วนะคะก็ขับรถมาจอดที่นี่เลยนะคะตรงบริเวณนี้ค่ะในซอยนะคะเทิดไทยยี่สิบหกนะคะจะมาร้านนี้เนี่ยร้าน Masonia Tree and Coffee Cafe นะเป็นคาเฟ่นะคะต้นไม้ย่านตลาดพลูนะคะเปิดร้านเนี่ยขายต้นไม้ที่มีขายกาแฟด้วยเรามาอยู่หน้าปากซอยนี้เลยค่ะชัดๆใกล้ๆเลยนะคะให้ดูค่ะเทิดไทยยี่สิบหกอันนี้นะคะร้านอยู่ตรงนี้เองค่ะข้างๆนี้เองค่ะนี่ตรงนี้เองมาเลยเนี่ยค่ะร้านนี้ค่ะมาเลยนี่ค่ะหน้าร้านมีต้นไม้อยู่เห็นไหมคะนี่นี่ ไปข้างในดีกว่าค่ะไปเจอเจ้าของร้านกันดีกว่าค่ะไปค่ะ ตอนนี้ค่ะมาอยู่กับเจ้าของร้าน Masonia Tree and Cafe ใช่ไหมคะ Coffee Cafe สวัสดีค่ะ
ใช่ ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณเนยค่ะเนยอายุเท่าไหร่เนี่ย
สวัสดีค่ะ สี่สิบกว่าแล้ว
อุ้ยดูเด็กเนาะ
ไม่ค่ะขอบคุณ
นี่ตรงนี้ร้านตรงนี้เนี่ยชื่อร้าน Masonia Tree and Coffee Cafe
Coffee คาเฟ่
อยู่ตรงหัวมุมของซอยเทิดไทยเลยเนาะ
ใช่ซอยเทิดไทยยี่สิบหกค่ะ
โอ้แล้วร้านนี้นะมีกี่ชั้นคะ
มีสองชั้นค่ะ คือ เริ่มแรกเลยเนี่ย ตอนแรกเปิดเนี่ย เปิดเป็นร้านขายต้นไม้ก้อง
อืม
เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยก็มี corner เล็กๆ ขายแบบกาแฟอยู่ข้างบน
อืม อืม
แล้วก็พอตอนช่วงนั้นโควิดมา แล้วเราก็เลยเหมือนคล้ายๆ ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยหลังจากนั้นก็เลยกลายมาเป็นร้านกาแฟ
อืม ต้นไม้ยังขายอยู่
เป็นของตกแต่งละกัน
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
นิดหนึ่ง
หกสิบเปอร์เซ็นต์เป็นขายกาแฟกับชา
ใช่ แล้วก็ขนม
มาแล้วของพี่ก้องเป็นอะไรคะอันนี้
โกโก้ของพี่ก้อง
เป็นโกโก้นะคะจริงๆก็มีกาแฟเยอะมากเลย เห็นบอกที่เนี่ยขายกาแฟแล้วทางร้านเนี่ยเป็นคนคั่วเม็ดกาแฟเองด้วย
ใช่ คือเราอะเลือกเม็ดกาแฟเนี่ยหลายแหล่งมากเลยค่ะ เพราะว่าเดิมทีเนี่ยเราชอบทานกาแฟอยู่แล้วเนาะ
อืม
เราก็อยากที่จะแบบว่าลองไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วเราก็อยากจะให้ร้านเนี่ยเป็นเหมือนห้องรับแขกของชุมชน
อืม
ซึ่งขนมเนี่ยก็เป็น homemade หมดเลยนะ
โอ้โห
บลูเบอรี่เค้กเนี่ยก็เป็นบลูเบอรี่สด
อันนี้ ซึ่งคุณน้าทำเหมือนกัน
คุณน้าทำหมดเลย
อันนี้เป็นบลูเบอรี่เค้ก
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ชีสเค้กแต่เป็นเค้กปกติ
คือทุกอย่างทำในครัวที่บ้านหมดเลย
อืมเค้กตอนนี้เท่าไหร่กี่บาท
แปดสิบค่ะ
ตอนนี้แปดสิบบาทเหรอคะ
แปดสิบบาทเองนิดหน่อยไม่ได้
โอ้ราคา ถูกมาก
จะได้แบบว่าทานของอร่อยเราก็อยากจะให้ทุกคนได้ทานของอร่อยจิบกาแฟอร่อยอร่อยแล้วก็ร้านกิ๊บเก๋น่ารักนั่งสบาย
เออ อืม อืมนุ่มนวล
ขอบพระคุณค่ะ
อร่อยอ่ะมาอีกแล้วอันนี้อะไรคะอันนี้อะไร
ลูกกี้
เหมือนบราวนี่เนาะ
ใช่
บราวนี่กับคุกกี้ด้านบน
soft คุกกี้ข้างบน
แล้วก็เอ่อ
แล้วก็มีบราวนี่ข้างล่าง
แล้วก็ไอศครีม
แล้วก็ไอศครีมวานิลาทำเองเหมือนกันต้องลอง
อ่ะ พี่ลองกินมันไอศครีมวานิลาก่อนนะ
ใช่ อันนี้ข้างบนเป็น soft คุกกี้แล้วข้างล่างเป็นบราวนี่
จริงต้องกินคู่กันนะคะ ตอนนี้ข้างล่างแล้วซอสคุกกี้ไว้ข้างบนใช่ไหม
ใช่
ต่อไปนี่อะไรคะ
อันนี้เค้กกล้วยหอมค่ะ ซึ่งอันเนี้ยกล้วยหอมฉ่ำๆหนึ่งชิ้นเนี่ยประมาณสามลูก
อืม อืมกล้วยหอมคุณหอมมากเลยอ่ะมันเข้ากันแบบดีมากเลยอ่ะมาต่อนี้ค่ะ
peanut butter brownie ค่ะ
ราดนี่เป็น
ราดเป็นครีมนิดนึงให้มันชุ่มฉ่ำจุยซี่ค่ะ
เออเป็น peanut butter ใช่ไหม
บราวนี่ใช่ใช่
ไม่ต้องความเป็นถั่วคนถ้าเกิดชอบกินถั่วต้องอันนี้อันนี้คือ
มีไอศครีมมะปีค่ะ แล้วก็มีสตรอเบอรี่
อืม
แล้วก็อีกอันเป็นที่เขากำลังฮิตอยู่บิสคอฟ
ทำเองเหมือนกันทุกอย่าง
ใช่
homemade เหมือนกันนะคะถ้าเกิดอยากจะมาร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
เก้าโมงถึงประมาณห้าโมงใช่
เปิดร้านจากเก้าโมงถึงห้าโมงเย็นนะคะ
ชั้นสองก็มีเป็นแบบว่าเขียวๆ นั่งสบายๆ สามารถทำงานได้อะไรเงี้ย
อืมแล้วก็อยากมานี่ร้านเนี่ยจะต้องติดต่อที่เบอร์อะไรคะ
โทรมาติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง หก ห้า ศูนย์ สอง สี่ ค่ะ
หรือไปที่เพจของ Masonia Tree and Coffee Cafe ก็ได้โทรมาถามหรือไปที่เพจก็ได้ไปดูเลยนะคะว่าร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงอยากให้แวะกันมานะคะเสร็จแล้วพี่ขอบคุณมากเลยพี่กินอาหารที่เป็นอาหารจานหลักอีกละร้านกะหรี่ฝั่งธนค่ะอ่ะขอบคุณนะคุณเนยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ขวัญสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เพิ่งมาจากร้านดูต้นไม้พี่ขวัญแล้วรู้ว่าพี่ขวัญอยู่ร้านคุ้นเคยนะอยู่ที่แยกนาทองหก
นะ ครับ หกอ่า
ก็เลยแวะมาหาเพิ่งไปวัดราชบูรณะ
ราชโอรส
อ่ ถูกต้องที่นั่นนะเป็นศิลปะนะสมัยรัชกาลที่สามที่สำคัญสุดเลยนะเป็นวัดประจำรัชกาลที่สามบุญปั้นที่แปะกับตรงประตูกับนะโอ้โหมันสีทองใช่ไหมแล้วมันดูนะมีเครื่องดงเครื่องแบบวินเทจมันเลยคิดถึงพี่ขวัญไง
ครับ ใช่ครับ จ้ะ ใช่ครับ เพราะว่ากรุงรัตนโกสินทร์รุ่มรวยไปด้วยวัฒนธรรมเนาะ อันนี้ก็เป็นแบบไทยผสมจีน
อ๋อ
แล้วทำให้ช่างไทยเราเนี่ยมีฝีมือกันมาสะสมกันมา
และพี่ขวัญเนี่ยเป็นร้านช่างทอง
ใช่ ช่างทองไทย
เปิดมาแล้วเนี่ยพี่ขวัญรุ่นที่สองนะช่างทองไทยรุ่นที่สอง
ใช่ครับ ใช่ครับ วันนี้นะครับแบรนด์ช่างทองไทยนะครับ
อืม
ซึ่งควบคุมโดยผู้เชี่ยวชาญมากว่า สี่สิบ ปีแล้ว ทุกครั้งเนี่ยถ้าจะมีพลอยสวยๆ ไม่ว่าจะเหมืองไหนเราก็ต้องไปเอาพลอยดิบเข้ามาอย่างที่คุณเห็นหน้าจอแบบนี้นะครับ มาเจียระไนกันที่จันทบุรี แล้วก็มาขึ้นตัวเรือนด้วยช่างฝีมือคนไทย อย่างวันนี้ผมเอาจี้ทับทิมแท้มาฝากพี่ก้อง
โอ้โห
ในเซตนะครับ คุณผู้ชมจะได้สร้อยเนี่ยความยาว สิบแปด นิ้วเป็นลายเกลียวแบบนี้นะ เวลาหมุนบิดไปตามคอเนี่ยก็จะระยิบระยับ และตามไปด้วยทับทิมแท้ๆ
อืม
และล้อมด้วยเพชรสวิตหรือ cubic zirconia ให้ไป สอง รอบ เท่านี้นะครับ ยังไม่สะใจ คุณยังได้ทับทิมแบบนี้ลูมินัสทำเป็นต่างหูให้ไปอีกหนึ่งคู่ล้อมด้วยเพชรสวิตสวยๆ แหวนอีกหนึ่งวงนะครับทับทิมลูมินัสล้อมเพชรสวิตสองรอบ แหวนดีตรงที่ว่าปรับขนาดได้ตั้งแต่ไซส์ ห้าสิบเอ็ด จนถึง ห้าสิบแปด เลย และยังมีสร้อยข้อมือไปอีกครับอีกหนึ่งเส้นล้อมด้วยเพชรสวิตนะครับ และยังตัดต่อข้อได้เองนะครับ เพราะฉะนั้นใส่เองสบายสบายเลยที่สำคัญก็คือนำมาจำนวนน้อยแค่หนึ่งร้อยเซตเท่านั้นที่โทรมาทันใช่ครับ
ใส่เองได้โอ้ แค่นั้นเอง แค่ร้อยเซต
เซตนี้นะครับ เซตบึ้มบึ้มแบบเนี้ย หกพัน กว่าบาทนะครับเพราะผมเนี่ยขายส่งในประเทศและขายส่งต่างประเทศนะ
อ่า
ราคาต่างประเทศจ่ายหนักกว่านี้อีกนะ แต่วันนี้ครับขอเปิดโปรโมชั่นที่ หนึ่งพัน กับ เก้าสิบ บาท แต่จำกัดจำนวน
อืม
หนึ่งร้อย เซต ถ้าโทรมาทัน หนึ่งร้อย สายแรกได้รับสร้อยแบบนี้เลยนะครับ แบบงานไทยๆผ่าหวายแบบนี้นะครับ ทั้งเส้นความยาว ยี่สิบสาม นิ้วไปด้วย พลาดไม่ได้เพราะโรงงานของจริงตัวจริงมาเองในราคาที่เบาหวิวเลยพี่ก้อง
อ่าและนี่นะคะเป็นครั้งแรกนะคะกับรายการตามก้องไปเจอนี่นะคะบอกก่อนว่าราคาเซตนี้ถูกมากแค่หนึ่งร้อยเซต
ใช่
หนึ่งพันเก้าสิบบาทส่งฟรีไหมพี่ขวัญ
ใช่ ส่งฟรีด้วยสั่งวันนี้ก็ส่งวันนี้ส่งฟรีทั่วไทยนะครับ ผมต้อง test ให้ดูด้วยสิพี่ก้องถูกไหม
อ่ะต้อง test อยากดูทับทิมแท้ๆโอ้นี้ตรงจี้ตรงกลางเนี่ย
ใช่ นี่จ้ะผมมีเครื่อง gem tester มานะครับปื๊ด่
อืม นี ขึ้นมาเลยค่ะ
เห็นไหมครับว่าสเกลขึ้นไปแบบเรียกว่าทับทิมเลยนะ
อ่าโอ้
เพราะฉะนั้นไว้ใจเราได้ว่าเราใช้ของจริง และยังมีการรับประกันถึง หก เดือนในกรณีที่เพชรพลอยหลุด เราเคลมให้ซ่อมให้ระวังนะครับ
อ่า
จะโทรไม่ทัน เพราะเรามีแค่ หนึ่งร้อย สายเท่านั้นนะครับ
แค่นั้น
ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หก แปด เจ็ด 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 ครับ หรือสะดวกนะครับ add ไลน์มาที่ แอท เอ็ม วี ม หนึ่ง หรือสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอตอนนี้ครับ เซ็ตทั้งหมดใหญ่ๆแบบนี้มูลค่า หกพัน กว่าบาท จ่ายเพียงแค่ หนึ่งพัน กับ เก้าสิบ บาท ขอจำกัดจำนวนจริงๆ เพราะอัญมณีมาจากธรรมชาติ
บอกก่อนนะคะว่าห้าชิ้นนี้นะคะ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทราคานี้เฉพาะพิเศษรายการตามก้องไปเจอนี่นะคะเรียกว่าคุ้มแสนคุ้มรีบโทรเลยนะคะ
ไม่ต้องไปหาที่ไหน เพราะเราจัดให้เต็มคอลเลกชันแบบนี้แหละครับ
ใช่ ชอบพี่ขวัญจากร้านช่างทองไทยแบบนี้เนี่ยแหละพี่ขวัญกินข้าวร้านนี้ต่อนะอาหารใต้
ได้เลยครับ
ที่ร้านคุ้นเคยอยู่แยกนาทองหกนะคะ
ครับ หกใช่
หนูขออนุญาตไปกินกะหรี่ฝั่งธนก่อนงั้นเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะพี่ขวัญนะ
จ้าขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
อ่ะสวัสดีค่ะน้องบาสมาเจอน้องบาสที่เจ้าของร้านค่ะอายุเท่าไหร่เนี่ยบาส
ครับ โอ้สามสิบกว่าแล้วครับจะสี่สิบแล้ว
แต่ยังดูเด็กมากเลยเนาะร้านนี้เปิดมากี่ปีละ
ที่นี่เปิดมาปีนิดๆครับปีกว่าครับ
ชื่อร้านกะหรี่ฝั่งธน
ร้านชื่อกะหรี่ฝั่งธนใช่ครับ
ร้านอยู่ตรงไหนใกล้ๆตรงไหนบอกสิ
ร้านอยู่ต้นถนนวุฒากาศใกล้แยกเทิดไทยอะครับผม
แล้วต้องไปจอดรถที่ไหนคะ
จอดรถถ้าช่วงเย็นจอดริมถนนได้ครับแล้วก็ถ้าช่วงกลางวันเนี่ยก็จอดที่วัดขุนจันทร์ได้ครับ
อ่าไปฝากท้องไว้กับน้องบาสดีกว่าค่ะร้านกะหรี่ฝั่งธนกันไปเลยค่ะ จากความเป็นมาของร้านนะคะน้องบาสค่ะเคยทำอะไรมาก่อน
เอ่อก่อนหน้านี้ผมเปิดบาร์อยู่สาทรครับ
เป็นบาร์เทนเดอร์
ใช่ครับ
อาชีพคุณเป็นอะไรอาชีพคุณจริงๆ
คือก่อนหน้านี้เป็นบาร์เทนเดอร์อยู่โรงแรมครับสิบกว่าปีที่แล้วครับแล้วก็ลาออกมาเปิดร้านพอมันโดนปิดปุ๊บเราก็หาวิธีว่าจะทำยังไงดีให้ให้เลี้ยงพนักงานได้ครับผมก็เลยเอาแกงกะหรี่ครับใส่บรรทุกใส่รถเลสป้าเก่าๆครับแล้วก็ให้พนักงานที่ร้านอะต๊อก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 ไปขาย
เออ เออ ดันขายดี
ร้านขายดีใช่ครับขายดีเสร็จเราก็เลยมาเปิดที่บ้าน
อ๋อ อ๋อ
เปิดที่บ้านตอนแรกมันชื่อว่ากะหรี่สาธุ
ที่ของคุณมีราเมงด้วย
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวราเมงกำลังมานะคะร้อนๆเลยมาแนะนำอาหารก่อนเลยดีกว่าอันแรกนี่คือแกงข้าวแกงกะหรี่เนื้อ
ใช่ อันนั้นเป็น ใช่เป็นแกงกะหรี่ที่ท็อปปิ้งเป็นเนื้อวากิวครับ
โอ้โห
เป็นออสเตรเลียนวากิวครับ
จำนี้เท่าไหร่
สามร้อยกว่าบาทครับ
โอ้ไม่แพงนะเพราะเป็นวากิวอะคุณมาต่อไปอันนี้คือกะหรี่เหมือนกัน
ใช่ใช่ ใช่ครับแต่ว่า
เป็นกะหรี่อะไรคะ
อันนี้เป็นโคโลเกะครับคอกเก็ตทอด
โคโลเกะเป็นเป็นมัน
เป็นมันฝรั่งปรุงรสแบบญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ปั้นแล้วก็ไปทอด
เออ เออ ให้พี่ลองกินเลยไหม
ได้เลยครับ
อืม ว่าอันนี้อะไร
อันนั้นเป็นนาสุครับนาสุยากิก็คือเป็นมะเขือม่วงเอาไปทอดแล้วก็ top ด้วยซอสยากิอะครับแล้วก็
อืม
top ด้วยปลาข้างบนเป็นปลาโอครับอร่อยไหมครับ
อร่อย
อันนั้นเมนูใหม่ครับเพิ่งขายได้แค่สองสามอาทิตย์เองครับ
อันนี้มาละเป็นราเมงเป็นราเมงอะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นคิมมี่ฮาวายมิโซะครับคือตัวนี้มันเป็น special menu ครับเราจะเปลี่ยนเมนูราเมงทุกสามเดือนนะครับ
เส้นเส้นสดไหม
เส้นสดนะสูตรของเราเองนะเราทำทำเส้นทางบริษัทเส้นทำสูตรของเราที่อยู่ข้างบนตรงสาหร่ายเป็นมิโซะอีกตัวหนึ่งครับ
อืม
คือมิโซะสองตัวเวลามา blend รวมกันจะได้รสชาติอีกแบบหนึ่ง
มาต่อต่อไปค่ะอันนี้อะไรคะ
อันนี้เป็นไก่คาราเกะครับแต่ว่าเวลาทานคนซอสก่อนนะครับ
เออ
คนเสร็จให้เข้ากันแล้วก็รอไก่จุ่มไปแบบฉ่ำๆครับ
นี่นะจุ่มอย่างนี้เลยใช่ไหมคุณคุณป๊า
ใช่ครับ จริงๆตัวนี้มันเป็นไส้เป็ดครับ
ฮะ
ไส้เป็ดผัดยากินิกุครับ
รสชาติเป็นไงเดี๋ยวบอกสิ
ก็หนึบๆหน่อยครับแล้วก็แบบมันๆเค็ม
นี่มันมีของญี่ปุ่นมีแบบนี้ไม่มีนะ
ๆไม่มีครับ
คุณคิดเองขึ้นเองใช่ไหม
ใช่ครับอาหารที่นี่มันเป็นมันมันไม่ได้เป็น
ฟิวชั่น
traditional ครับมันจะเป็นแบบออกแนว innovative ครับ
ถ้าอยากจะมาเปิดวันไหนบ้าง
ปิดทุกวันจันทร์นะครับเปิดสองช่วงครับสิบเอ็ดโมงถึงสองโมงช่วงเช้านะครับแล้วก็ช่วงเย็นนะครับดินเนอร์เปิดสี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่มแต่ว่าครัวปิดสามทุ่มครึ่งครับสำหรับเบอร์ร้านกะหรี่ฝั่งธนนะครับสาขาฝั่งธนนะครับก็คือศูนย์ หก ห้า แปด แปด ห้า หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้าครับ
แล้วก็เกิดดูเสร็จแล้วแฮชแท็กเข้ามาดูใน ไอ จี ดูในไลน์อะไรได้บ้าง
search ว่า ร้านกะหรี่ฝั่งธนนะครับกะหรี่สาธุนะครับแล้วก็เรื่องผมไว้ใจหวีครับเรื่องกะหรี่ไว้ใจผมครับ
บอกเลยว่าต้องมานะคะ ร้านนี้ค่ะ ก้องเรคคอร์ดค่ะ
ลิ้นติดโปรแฟร์ เห็นหน้าเรามีแต่ความอร่อยนะคะ คุณก้องปิยะพาตลาดมา
นี่ค่ะ กับงานลิ้นติดโปรแฟร์นะคะ วันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบสอง กันยายนนี้นะคะ ที่เซ็นเตอร์คอร์ตชั้นหนึ่งนะคะ ศูนย์การค้าแฟชั่นไอซ์แลนด์ค่ะ
กว่า หนึ่งพัน เมนู
โอ้ยหนึ่งร้อยล้านด้วยค่ะ บอกก่อนเยอะจริงๆนะคะ ไปเลยกันดีกว่าค่ะไปเลยค่ะ
ไป รัชดาลุยสวน
นี่ค่ะ
จำร้านนี้ได้ว่าเพราะว่ามากับลิ้นติดโปรเราตั้งแต่ครั้งแรกที่มาออกบูธนะคะเรามีบูธเนี่ยร้านรัชดาลุยสวนมาอยู่กับเราตลอดแล้วดูน้ำจิ้มของเขานี่นะ
อ่า มะนาวแท้ๆค่ะคุณขาของเขาอร่อยมากๆเลย
นี่แล้วดู
อันนี้คืออะไรเมี่ยงปลาทู
แป้งบางนะแล้วก็เนื้อแน่นแบบว่าไส้จักจัก
อันนี้คุณท็อปเป็นรีสวนแบบเป็นรวมคุณท็อปใส่คุณรู้ไหมนี่หกสิบบาทคุ้มมากๆเลยนะคะนี่มีเต้าหู้สาหร่ายเห็ดหอมหมูอัดไส้กรอกหมูยอหมูสับทูน่าเยอะมากมาได้ที่รัชดาลุยสวนเจอเราแน่นอนค่ะ
มาลุยกันเลยค่ะขอบคุณนะคะ
อ่ะไปร้านต่อไปค่ะถ้าอยากกินโรตีเจ้าอร่อยโรตีหมูหยองต้องเจ้านี้คือเจ้าอะไรคุณท็อป
เจแจนนี่ฉันน่ะเป็นแฟนคลับเขามาตั้งแต่เขาอยู่หลังการบินไทย
โอ้โห ในของคุณเล่าที่เจแจน
ค่ะ เออตัว signature เลยก็จะเป็นโรตีน้ำพริกเผาหมูหยองค่ะ รสชาติออกหวานเค็มเผ็ดน้ำพริกเผาค่ะ อันนี้เป็นข้าวแตนหน้าน้ำพริกเผาหมูหยองค่ะข้าวแตนเรามีหน้าธัญพืชหน้าน้ำตาลมะพร้าวค่ะ หน้าเม็ดฟักทองแล้วก็เม็ดอัลมอนด์
โอ้โห และทุกอย่างในร้านเขากี่บาทคะ
ขนมทุกอย่างกล่องละหกสิบค่ะ
หกสิบบาทคุ้มมากๆเลยนะคะเจแจนอยู่กับเราด้วยนะคะที่แฟชั่นไอแลนด์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่านี่ค่ะ
ตามทุกที่เลยค่ะ
ตามทุกที่เลยนะคะ
ก้องไปไหนก็ไปเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะขอบคุณนะคะเจแจนค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
อิ่มกันจุกๆกว่าหนึ่งร้อยล้านค้ากว่า หนึ่งพัน เมนู
ที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอซ์แลนด์วันที่ สิบสอง กันยายนนี้ถึง ยี่สิบสอง กันยายนนี้เซ็นเตอร์คอร์ตชั้นหนึ่งนะคะอาหารทุกอย่างราคาจับต้องได้และมีโปรโมชั่นทุกร้านค่ะ
ลิ้นติดโปรแฟร์
ลิ้นติดโปรแฟร์ อยากจะบอกคุณผู้ชมนะคะว่าตามก้องไปเจอนี่ในวันนี้ต้องขอขอบคุณความเมตตาจากท่านเจ้าอาวาสวัดราชโอรสสารามราชวรวิหารที่รายการของเราเนี่ยได้มาถ่ายทำกันในวันนี้ได้ชมศิลปะสมัยรัชกาลที่สามได้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อและก้องขอให้คุณผู้ชมทุกคนนะคะสมหวังทั้งความรักรวยดังปังสุขภาพดีไปพร้อมกันด้วยนะคะอาทิตย์หน้าก้องจะพาไปเจอนี่ที่ไหนติดตามชมได้ทุกวันเสาร์เจ็ดโมงเช้าดูทีวีกดสามสิบสามดูมือถือกดสาม plus ค่ะ